สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของลุงถามลุงไหนจ้ะเนี่ยลุงนาฬิกาเยอะๆนะครับท่านหลังจากที่ตอนนี้นะเนี่ยมันมีคลิปเสียงออกมาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าทีนี้มันก็ต้องเหนื่อยผมอีกแล้วครับท่านหลังจากที่ตอนนี้นะเนี่ยต้องเฮ้ยเลียนแบบอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านเดี๋ยวจะเอามานำเสนอส่วนตอนนี้มาแล้วจ้าไปสภาเจอเฉลิมแล้วครับท่านวันนี้ถามจะเจอได้ยังไงจ้าเฉลิมอยู่บำรุงมาสภาแล้วจ้าหลังจากที่ไม่ได้มาชั่วนาตาปีครับท่านเฮ้ยเฉลิมมาแล้วนะเนี่ยโผล่ร่วมประชุมสภาครับท่านโหวตเลือกรองประธานสภาแล้วก็รัฐมนตรีครับท่านสสเพื่อไทยนะเนี่ยแห่ทักทายอย่างอบอุ่นกันเลยทีเดียวอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมขณะเดียวกันครับท่านนายวรงค์มาแล้วนะเนี่ยหลังจากที่เป็นหมอมาชั่วนาตาปีสอบตกก็เนิ่นนานเหลือเกินแล้วเป็นอย่างไรบ้างจ้าโผหัวกระบาลครับท่านร้องกกตสอบทักษิณชินวัตรครอบงำเพื่อไทยอะไรประมาณนี้ส่งศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคเสียทีเถิดแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าจะได้ยุบพรรคไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่บุคคลที่อยู่หลังหมอวรงค์เนี่ยช่างน่ากลัวเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมหนวดเขาเฟิร์มอะไรประมาณนี้เฮ้ยแล้วถ้าเกิดสมมติวันหลังวันหน้าผมไปเดินเจอหมอวรงค์ผมจะต้องทำตัวอย่างไรเหรอเนี่ยหาหมอวรงค์สวัสดีครับท่านทั้งหลายผมสมัครสุนทรเวชได้ไม่ใช่ยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้หมอวรงค์นั้นเนี่ยเข้าข่ายแบบประเภทที่ว่าผมเห็นแล้วเริ่มกลัวแล้วถามกลัวยังไงวะเนี่ยบอกไม่รู้เหมือนกันว่ากลัวมันสอบตกอีกวรงค์ครับท่านก็สงสารนะเนี่ยเฮ้ยทักษิณอะไรวะเนี่ยครอบงำเพื่อไทยส่งศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคแต่ว่าเนี่ยเขาบอกมานะเนี่ยถามยังไงต่อจ้ะเนี่ยไม่ได้ครอบงำแล้วเป็นอย่างไรจ้าครอบครองนะเนี่ยครอบครองใครเหรอจ้านายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมวรงค์อย่ายอมนะเนี่ยถามยังไงต่อต้องไปร้องเข้าไว้แล้วเป็นอย่างไรทีนี้ทีนี้มาเริ่มเรื่องของลุงบ้านป่านะครับท่านผู้ชมหรือว่านายประวิตรวงษ์สุวรรณครับท่านพลเอกประวิตรของผมมาแล้วนะเนี่ยหลังจากที่เดินไม่ค่อยจะไหวนะครับท่านผู้ชมถ้าเดินเต้นนกเอี้ยงนั้นก็คงโอ้ยเป็นตำนานนะครับท่านผู้ชมถามทำไมมันเป็นตำนานวะเพราะว่ามันฮอตนะครับท่านเดินอย่างไรนะเนี่ยให้ไม่ค่อยจะถึงนะครับท่านผู้ชมวันนี้มาแล้วจ้าหลังจากตอนนี้มีสถานการณ์เร่งด่วนแจ้งเข้ามาครับท่านพังยับเยินคารูบ้านกันเลยทีเดียวหรือเปล่าไม่อาจบอกได้โดยคลิปเสียงหลุดว่อนครับท่านเป็นเสียงลุงนั้นเนี่ยหลุดมาสามคลิปนะครับท่านผู้ชมลั่นอยากจะลองนั่งเบอร์หนึ่งดูแล้วก็เคลียร์เรื่องเงินแล้วก็จะให้กูออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคหรืออะไรประมาณนี้มาจากไหนจ้ะเนี่ยรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นะครับท่านผู้ชมของคุณหมาแก่ครับท่านเห็นดนัยเอกมหาสวัสดิ์เอ้ไม่ใช่เออใช่กูจะไปเอกมหาสวัยทุกทีเลยนะเนี่ยแล้วก็อมรรัตน์ครับท่าน ไม่ใช่โชติบมิตรกุลนะครับท่านผู้ชมหรือว่าแมวสาวอะไรประมาณนี้โดยคลิปแรกครับท่านคุณหมาแก่นั้นเนี่ยหรือว่าคุณดนัยเผยว่าเนี่ยมาจากการตั้งวงสนทนาของผู้ชายสี่คนโดยหนึ่งในสี่คนนี้บอกกับคนที่เหลือว่าว่าอะไรจ้ะเนี่ยอืมผมเป็นรองเนี่ยผมเป็นรองทำงานกับท่านนายกมานานทำสำเร็จมาแล้วหลายเรื่องเหลือเกินตอนนี้ผมอยากจะขอประชาชนได้ลองให้โอกาสลองดูแล้วเนี่ยให้ผมได้นั่งเบอร์หนึ่งดูบ้างนะนั่นแหละคือสิ่งที่ผมอยากจะขอแล้วก็ต่อมามีอะไรต่อจ้ามีชายคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าก็สื่อออกมาบ้างสิอะไรประมาณนี้สื่อออกมาเป็นว่าอะไรจ้ะเนี่ยสื่อสารออกไปบ้างนะครับท่านผู้ชมโดยมี ท่อนแรกครับท่านบอกว่าเนี่ยผมเป็นรองทำงานให้กับท่านนายกมานานทำสำเร็จมาแล้วหลายเรื่องเหลือเกินนะเนี่ยต่อไปนี้นะเนี่ยผมอยากจะขอให้ประชาชนได้ให้โอกาสผมลองนั่งเบอร์หนึ่งดูบ้างนะเรื่องอะไรประมาณนี้ที่ผมจะขอหลังจากนั้นก็เป็นคลิปที่สองนะครับท่านผู้ชมซึ่งมาจากการสนทนาของชายสองคนครับท่านโดยเป็นคนที่ชื่อไอโอ มึงอีกแล้วนะเนี่ยแล้วก็กับนายความว่าอะไรจ๊ะโดยเริ่มจากนายนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไม่รู้ไอหัวหน้าบ้านป่าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เฮ้ยไอโอมึงอยากให้กูออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคเลยใช่ไหมและโอตอบว่าอะไรเปล่าเปล่าครับนายเปล่าเปล่าครับนายผมไม่ได้พูดนี่ครับผมไม่ได้พูดนี่ครับแล้วก็เป็นอย่างไรต่อแล้วก็เสียงลุงปริศนานะครับท่านผู้ชมไม่ออกเลยไม่มีออกเลยนะมึงมึงจำไว้แล้วก็ไอโอบอกต่อครับท่านผมไม่ได้พูดครับนายผมไม่ได้พูดแล้วก็อืมนายที่ว่านั้นเนี่ยเฮ้ยแล้วแบ่งเงินแบ่งทองเป็นยังไงกันบ้างไอโอบอกต่อนั้นเนี่ยผมไม่ทราบครับนายเอาแล้วมึงไปรับเงินมาแล้วทำไมไม่จ่ายไงไอโอโอบอกว่าอะไรครับเอาชิบหายเลยทีนี้เฮ้ยไอโอนั่นคือใครวะเนี่ยเฮ้ยไอโอรับตังค์ใครมาแล้วไปบอกประวิตรว่าครับหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ซึ่งผมไม่เชื่อนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เฮ้ยเสียงปริศนาครับท่านไอ้ลุงแก่ๆบอกฮะแล้วบอกว่าเงินแล้วเงินจ่ายที่ไหนบอกว่าแล้วเนี่ยจะเอามาให้กูจ่ายไงฮะแล้วไงไอโอก็บอกต่อวันจันทร์เดี๋ยวผมเข้าไปเล่าให้ฟังครับแล้วก็นายก็บอกโอเคอะไรประมาณนี้โอ้ยวุ่นวายวกวนเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีคลิปเสียงที่สามตามมาอีกแต่ไม่ไหวแล้วถามไม่ไหวเรื่องอะไรจะเนี่ยไม่ไหวจะเลียนแบบเสียงมาแล้วนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่จับตามองอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวเฮ้ยเรื่องนี้นะเนี่ยโอ้ยเป็นไวรัลนะครับท่านผู้ชมฮิตไปถึงอนุทินกันเลยทีเดียวโดย พี พี ที วี ก็ส่งประกวดครับท่านอนุทินนั้นเนี่ยนั่งฟังคลิปหลุดเสียงลุงครับท่านประกาศอยากจะลองนั่งเบอร์หนึ่งอะไรประมาณนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าเฮ้ยสายตาอำมหิตเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมประมาณว่าบอกว่าเนี่ยน้ำหน้าอย่างมึงเหรอจะได้อะไรประมาณนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมอืมก็สะใจเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านเฮ้ยทำไมประเทศไทยเราไม่ยอมพัฒนาดูบ้างถามพัฒนาแบบไหนนะเนี่ยเฮ้ยเราก็อยากจะได้นายกจากขวดซีอิ๊วบ้างนะครับท่านผู้ชมมันดีเปล่าวะ ก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไม่ใช่ยี่ห้อตาใบห่อครับท่านอันนี้น่าจะเป็นยี่ห้อตาเด็กสมบูรณ์กันเลยทีเดียวไอ้นายกขวดซีอิ๊วขาวอะไรประมาณนี้ยันวอยุนหรือเปล่านั้นไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวแบรนด์สินค้าเขาจะเสียหายครับท่านอนุทินนั่นเนี่ยโผล่ครับท่านนั่งฟังคลิปหลุดเสียงไอ้ลุงส้นตีนส้นมืออะไรสักอย่างหนึ่งหลังจากมันประกาศครับท่านไอ้ลุงคนนี้ประกาศอยากจะลองนั่งเบอร์หนึ่งอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าเฮ้ยอนุทินก็ออกมาบอกนะเนี่ยบอกว่าเนี่ยมันเป็นคลิปเก่าแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อทีนี้ทีนี้ประวิตรวุ่นวายแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยเฮ้ยประวิตรเป็นอย่างไรบ้างมึงอย่าเพิ่งตายเอ้ไม่ใช่โอ้ยไม่มีโดยตอนนี้ประวิตรโผล่หัวกระบาลครับท่านโร่แจงวุ่นเลยนะเนี่ยปมคลิปเสียงหลุดพลังประชารัฐซัดนะเนี่ยเป็นพวกชั่วร้าย เอ้ามันว่าตัวเองทำไมวะอ๋อไม่ใช่ซัดนะเนี่ยมีพวกชัวชัวรายนะครับทำไมจะเนี่ยใช้ เอ ไอ เฮ้ย เอ ไอ หรือว่า ไอ โอ วะเนี่ยถามทำไมจะเนี่ยจัดฉากดิสเครดิตประวิตรนะครับท่านผู้ชมสะเทือนใจอีกแล้วแล้วทำอย่างไรต่อไปต้องขายปลาเกล็ดขาวอบกรอบนะครับท่านผู้ชมอร่อยไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านขนาดแบ่งบรรจุห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ลูกหยีฉาบลูกหยีกวนนะครับท่านผู้ชมสั่งซื้อกันเข้ามาได้รูปคุณครับท่านห้าร้อยกรัมสองร้อยบาท Nut View คือเสื้อสี่ร้อยบาทพร้อมส่ง กล้วยหอมทองอบกรอบนะครับท่านผู้ชมสามร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับท่านปลากระพงทุบปลาเห็ดโคนทุบมาแล้วนะครับท่านผู้ชมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขอบคุณท่านทั้งหลายอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนเสื้อก็เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมที่ผมใส่อยู่อะไรประมาณนี้หรือว่าอยู่ตรงนั้นแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้ทีนี้ก็มาเริ่มข่าวกันต่อนะครับท่านผู้ชมวันนี้นะเนี่ยผมอุตส่าห์บากหน้าไปหาเพื่อนบอกไอ้เพื่อนถามทำไมอีกแล้วมึงเฮ้ยจะให้กูไปดูม็อบคปทอะไรประมาณนี้กูไม่ไหวแล้วนะเนี่ยเพราะอะไรจ๊ะเพื่อนเฮ้ยมึงไม่สงสารกูบ้างเหรอเนี่ยให้ไปดูแต่อะไรเนี่ยม็อบกาลีบ้านกาลีเมืองเป็นอย่างไรบ้างจ้าผมไปโผล่ยืมนาฬิกามันนะครับท่านผู้ชมบอกไอ้เพื่อนถามมีอะไรอีกแล้วไอ้นัทเนี่ยกูจะยืมนาฬิกามึงสักยี่สิบเรือนได้ไหมวะถามทำไมจ๊ะเนี่ยอยากจะเป็นเหมือนลุงในป่านะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้โอ้ยก็วุ่นวายวกวนอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างจ้าหลังจากที่มีคลิปเสียงหลุดนะเนี่ยแล้วก็มีปลัดมหาดไทยนะครับท่านผู้ชมนายจุลพงษ์จุนเจริญสุทธิพงษ์จุนเจริญอะไรสักอย่างหนึ่งโดยตอนนี้ครับท่านปลัดมหาดไทยนั้นเนี่ยยอมรับว่าเฮ้ยเป็นเสียงตัวเองแจ้งกับประวิตรให้ทราบก่อนเสนอเข้าครม.อะไรประมาณนี้หลังจากที่มีคลิปหลุดออกมาอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่สามนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่บอกว่าเนี่ยเฮ้ยอันนี้มันเป็นคลิปเก่านั่นเนี่ยถามเก่าขนาดไหนวะเออเกือบไปแล้วกูขนาดที่ว่าตอนนั้นอืมประวิตรนะครับท่านผู้ชมมันยังคุมความมั่นคงอยู่อะไรประมาณนี้ว่าเป็นที่จับตามองอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวในขณะที่ทนายเดชาจุกรูแล้วก็ต้องหยีหิ้วตามมานะครับท่านผู้ชมได้ออกมาเปิดว่าเนี่ยเฮ้ยถ้าเกิดสมมติมีการสนทนามากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปถามมีอะไรจ้าเดชามันไม่ใช่ เอ ไอ นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยตอนนี้นะเนี่ยมีการใช้โปรแกรมดัดแปลงเสียงแล้วก็ทำเสียงประวิตรหรือไม่นะเนี่ยเฮ้ยทำแบบนี้ได้อย่างไรทำแบบนี้ประวิตรเสียหายนะเนี่ยรู้หรือเปล่าฉันอยากจะเป็นนายกเมื่อไหร่ก็ได้เป็นนายกอะไรประมาณนี้โอ้ยก็ช่างกันมาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเกิดมาท้องพ่อท้องแม่ครับท่านไม่เคยเหนื่อยอะไรแบบนี้มาก่อนกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวเฮ้ยประวิตรนะเนี่ยแนะนำไว้เฮ้ยถามทำไมจ๊ะเนี่ยเฮ้ยไปเกาะโต๊ะอีกสิวันเนี่ยอันนี้ประชาชนเสนอแนวทางมานะผมก็จะเดินไปห้ามเขาอย่าพูดแบบนั้นได้ไหมนะเนี่ยมันดีถูกเปล่าวะไม่แน่ใจครับท่านอยากจะเป็นเบอร์หนึ่งนะเนี่ยเดินมึงยังไม่ค่อยรอดเลยเว้ยเฮ้ยป้อมถามแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปตอนนี้นะครับท่านผู้ชมด่วนครับท่านประวิตรช็อกนะเนี่ยหลังจากที่ตอนนี้ตระกูลรัตนเศรษฐ์นะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรบ้างจ้ายกขโยงครับท่านทิ้งประวิตรนะเนี่ยโอ้ยออกกันไปทั้งครัวเรือนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยตอนนี้มาอยู่เคียงข้างไอ้ป้อมอีกแล้วเว้ยเฮ้ยหลังจากไหนจ้ะเนี่ยหลังจากประวิตรโผล่หัวกับบานรั่วไปทำบุญเมื่อเช้านี้นะครับท่านผู้ชมตระกูลรัตนเศรษฐ์ก็ลาออกเลยนะเนี่ยเฮ้ย แล้วแบบนี้ประวิตรมันจะหัวเดียวกระเทียมลีบแล้วหรือเปล่าเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยอืมไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านแห่ทิ้งอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเนี่ยประวิตรมึงอาจจะต้องมาเกาะโต๊ะถามเกาะโต๊ะรอบนี้เกาะโต๊ะกับพ่อหรือว่ากับลูกจ้าไม่รู้ต้องเกาะโต๊ะกับนายกอิงหรือเปล่านั่นเนี่ยก็ช่างไปก่อนนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้แพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเข้าสภาครั้งแรกครับท่านเอาฤกษ์เอาชัยสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ยก่อนแถลงนโยบายเฮ้ยป้อมเสียใจกับมึงด้วยนะเนี่ยทางที่ดีนะเนี่ยตอนแรกจะควรจะต้องเป็นเองหรือเปล่าว่าถามเองคือใครเนี่ยคือนายประวิตรนะเนี่ยอยากจะเป็นนายกจนตัวสั่นหรือเปล่าตามที่อะไรวะเนี่ยมีกระแสข่าวออกมาหรือไม่ผมก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่น้ำหน้าอย่างประวิตรนะเนี่ยควรจะเดินให้รอดซะก่อนเว้ยเฮ้ยเดินแต่ละทีแม่มึงเอ้ยไม่ได้ดูตัวเองเลยนะเนี่ยแต่ละข้างมีอะไรบ้างจ้าไอ้ข้างๆนี้ก็นายสามารถนะครับท่านผู้ชมไอ้หอกหักสกกระเบือนี่ก็สอสอสอบตกครับท่านตอนนี้ได้ขึ้นมาเป็นโฆษกนะเนี่ยเชิดใหญ่เลยไอ้คนนึงล่ะจ้าไอ้นี่ก็วันอยู่บำรุงนะครับท่านผู้ชมปัญญาจะถีบหัวส่งตัวเองเข้าสภายังไม่มีปัญญาเลยแล้วเป็นอย่างไรบ้างจ้าได้รับการแต่งตั้งจากประวิตรนั้นเนี่ยได้คุมหาเสียงกทมนะครับท่านผู้ชมเห็นแล้วสมเพชเวทนาเหลือเกินกันเลยทีเดียวเพราะอะไรจ้าเนี่ยโอ้โหสมมุตินะครับสมมุติสมมุติฟังอยู่อย่ายิ้มไอ้ป้อมเฮ้ยถ้าเกิดสมมติผมเป็นคนที่อยู่ในพลังประชารัฐอยู่แล้วนะครับซึ่งผมไม่มีทางไปอยู่ในพรรคของหักสกกระเบือนี้แน่นอนแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าสมมุติว่าอยู่ก่อนนะครับท่านเฮ้ยแล้วอยู่ๆวันอยู่บำรุงเข้ามานะเนี่ยแล้วมันเป็นสสสอบตกด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรต่อจ้าอยู่ๆเข้ามาปุ๊บได้คุมหาเสียงอะไรกทมอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นผมผมก็ไม่อยู่เพราะอะไรจ้าเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการยามศักดิ์ศรีนะครับท่านผู้ชมเอาสสสอบตกมาดูแลพวกข้าได้อย่างไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านอันนี้ความคิดของผมนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าวันอยู่บำรุงนี่มันก็สอบตกจริงอยู่ในสภายังไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยอะไรเลยหรือเปล่านั่นก็น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมเกาหัวไม่รู้มันจะกล้าไหมถามทำไมจ้ากลัวเดี๋ยวประธานเรียกเฮ้ยวันมีอะไรมึงบอกมานะไม่ใช่เกาหัวประธานอะไรประมาณนี้โอ้ยก็วุ่นวายวกวนนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านอันนี้เดี๋ยวก่อนอีกรอบหนึ่งแล้วเว้ยเฮ้ยหลังจากที่ตอนนี้คปทนะครับท่านผู้ชม ม็อบกาลีบ้านกาลีเมืองครับท่านโผล่ออกมาเพ่นพ่านไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนั่นเนี่ยเราก็เฝ้ามองครับท่านเฮ้ยไอ้ม็อบกาลีบ้านกาลีเมืองนั้นเนี่ยมันจะมาอีกวันไหนวะมันก็ออกบอกมานะครับท่านผู้ชมจะมาวันที่สิบเจ็ดแล้วทำไมไม่อยู่ยาวไปเลยตั้งแต่วันที่เจ็ดที่มันออกมาอยู่ยาวไม่ได้นะครับท่านผู้ชมมันโดนสูตรคูณแม่เจ็ดไปเยอะมากครับท่านหลังจากประชากรขับรถผ่านนั้นเนี่ยได้ยินข่าวมานะครับท่านผู้ชมประชาชนบางส่วนตะโกนโอ้ยสูตรคูณแม่เจ็ดเจ็ดอะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าเฮ้ยจำเป็นต้องปิดตัวลงไปก่อนนะครับท่านผู้ชมสาเหตุหลังจากผมไปนับครับท่านใช้สายตาลางๆนั้นเนี่ยนับกวาดกวาดนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยประชากรเมืองนั้นเนี่ยมีแค่ประมาณเจ็ดสิบถึงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคนอะไรประมาณนี้แล้วมาอย่างไรต่อจ้าก็ได้มาโผล่หัวกระบาลครับท่านม็อบคปทนั้นเนี่ยหวังจะเป็นเหมือนนกหวีดกปปสสุเทพหรือเปล่าไม่แน่ใจแถลงการฉบับที่หนึ่งหยุดระบบชินวัตรครมญาติกาอะไรประมาณนี้แล้วหยุดได้ไหมจ้า ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดสมมติม็อบคอปทนะเนี่ยเฮ้ยไอ้ตู่จตุพรยังไม่โผล่หัวกระบาลมาเลยนะครับท่านผู้ชมขนาดไอ้นั้นนะเนี่ยสนับสนุนเฮ้ยประชากรทั้งหลายว่าเฮ้ยมึงอย่าเป็นพวกไทยเฉยนะเนี่ยเมื่อวานก็ออกมาซัดคนไทยนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ผมนั้นเนี่ยซึ่งเป็นคนไทยเดือดครับท่านไอ้หานี่มันบอกว่าไอ้คนไทยนั้นเนี่ยมันถนัดแต่มึนๆอย่างเดียวเลยเว้ยเฮ้ยยังไงก็ได้แบบนี้หรือแล้วเป็นอย่างไรต่อไปจ้าเฮ้ยถ้าเกิดม็อบอื่นอาจจะไปนะเนี่ยแต่ที่เกิดม็อบเป็นแบบคางคกอะไรพวกนี้ไม่ไปถามทำไมจ้าเนี่ยเฮ้ยเสนียดติดนะครับท่านผู้ชมขอช่างกับมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้ว่าเฮ้ยชวนหลีกภัยมึงเป็นอย่างไรบ้างมึงอย่าเพิ่งตายไม่ใช่ยังไม่มีโดยตอนนี้ชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมก็กากครับท่านพังคาเมนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้เว้ยเฮ้ยประชาธิปัตย์ครับท่านได้โร่มารับใช้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยสะใจเหลือเกินกันเลยทีเดียวเว้ยเห็นภาพนี้เว้ยเฮ้ยชวนหลีกภัยต้องขอบใจมึงมากเลยนะเนี่ยที่สร้างพรรคมาแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้ามารับใช้อำนาจระบอบทักษิณชินวัตรอุ้ยสะใจสะใจแล้วเป็นอย่างไรทีนี้ทีนี้คนประชาธิปัตย์ครับท่านวันนี้เข้ากระทรวงวันแรกนะเนี่ยมากับพระกันเลยทีเดียวถามมันไปบวชวัดไหนมากับพระบอกไม่ใช่เอาพระมาด้วยนะครับท่านผู้ชมมาสักการะอะไรประมาณนี้นะเนี่ยห้องทำงานใหม่แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าไม่รู้ว่าชวนหลีกภัยมันเห็นข่าวนี้นะครับท่านผู้ชมมันจะโอ้โหโหงหาไปก่อนหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้เฮ้ยชวนมึงฟังทางนี้ก่อนนะเนี่ยมากับพระครับท่านเดชอิศนะเนี่ยหัวหน้าประชาธิปัตย์ใช่ไหมวะอ๋อเดชไม่ใช่เดชอิศเลขาธิการประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมซึ่งไม่ถูกกับชวนหลีกภัยนั่นแหละซึ่งเป็นสาเหตุที่ผมเลยชอบเขาเป็นอย่างไรต่อจ้าได้นิมนต์พระอาจารย์แล้วก็เนนไม่ใช่นิมนต์พระอาจารย์เนนมันยังไงวะสวดพรมน้ำมนต์เซ็นรับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขนะครับท่านผู้ชมเอาแล้วเว้ยมากับพระแล้วนะเนี่ยเฮ้ยทำไมชวนหลีกภัยไม่มาให้กำลังใจยินดีบ้างล่ะเนี่ยถามมายังไงล่ะจะเนี่ยโอ้ยถ้าเกิดชวนหลีกภัยมานี้นะครับท่านผู้ชมผมต้องประกาศศึกเลยครับท่านถามประกาศศึกยังไงวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ปล่อยให้มันกรีดกรีดไปเถอะครับท่านอนาคตข้างหน้าอีกไม่กี่ปีนะเนี่ยก็น่าจะแก่ใกล้จะลงลงแล้วหรือเปล่านั้นอย่าไปพูดแบบนั้นนะครับท่านผู้ชมไอ้ชวนของผมนี่มันยังแข็งแรงดีอยู่ครับท่านมันน่าจะตายยากๆอะไรประมาณนี้เพราะผมอวยพรให้มันทุกวันเฮ้ยชวนต่อจากนี้ไม่ต้องไปกรีดใครแล้วนะเนี่ยหลังจากนี้มึงเตรียมกลับบ้านไปกรีดยางจะดีหรือไม่อย่าไปพูดแบบนั้นอีกแล้วแล้วเป็นอย่างไรต่อไปตอนนี้นะครับท่านผู้ชมวันพรุ่งนี้ครับท่านนายกอิงนะเนี่ยจะทำการแถลงนโยบายหลังจากมีการจัดตั้งรัฐมนตรีสามสิบห้ารัฐมนตรีหนึ่งนายกครับท่านก็จะมีการแถลงนโยบายวันพรุ่งนี้นะเนี่ยเฮ้ยจะเป็นการวัดใจหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมหรือว่าวัดอะไรวะ วัดพลังฝีมืออะไรประมาณนี้เฮ้ยว่าอิงเนี่ยจะทำได้ดีหรือไม่นะครับท่านผู้ชมจะทำได้ดีกว่าผู้เป็นพ่อซึ่งก็คือทักษิณชินวัตรที่อะไรวะเนี่ยอืมได้เปิดเวทีแสดงวิสัยทัศน์นะครับท่านผู้ชมวันพรุ่งนี้ได้รู้เรื่องกันครับท่านและเป็นอย่างไรต่อไปจ้าอ๋อเจอข่าวนี้พอดีครับท่านโดยครอบครัวรัตนเศรษฐ์นั้นเนี่ยทำประวิตรถึงกับช็อกกันเลยทีเดียวครับท่านทิ้งประวิตรนั้นเนี่ยให้อะไรครับท่านคาบ้านนั้นเนี่ยลาออกจากพลังประชารัฐครับท่านยกครัวกันเลยทีเดียวอดีตสสผู้สมัครตบเท้านะครับท่านบนหน้าป้อมเอ้ไม่ใช่ ตบเท้าลาประวิตรอะไรประมาณนี้ไปอีกหนึ่งนะครับท่านผู้ชมวันอยู่บำรุงเข้ามาครับท่านไอ้พรรคนี้ก็อยู่ดีๆเป็นอย่างไรจ้าชิบหายทั้งพรรคกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมไม่รู้เป็นการากินีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะเนี่ยสำหรับความคิดของผมเฮ้ยมันช่างน่าแปลกๆนะครับท่านถามทำไมเจ้าเนี่ยโดยตอนนี้ก็เต็มไปด้วยบรรดาไอ้พวกสอบตกนะครับท่านผู้ชมริ้วล้อสิบบาทอยากมีบกสอบตกอยากมีซีนนะครับท่านผู้ชมอยากได้แสงอะไรประมาณนี้อืมเออถูกแล้ววิรัตถามทำไมเจ้าเนี่ยโอ้โหถ้าคนอย่างวันอยู่บำรุงมันขึ้นมาเป็นคนคุมหาเสียงได้นะเนี่ยเป็นครูก็ไม่อยู่ถามทำไมจ๊ะตัวมันเองยังสอบตกเลยนะเนี่ยแพ้ไอ้รักชนกไปเท่าไหร่วะเนี่ยกี่หมื่นคะแนนวันอยู่บำรุงแล้วเป็นอย่างไรต่อไปจ๊ะบางบอนบ้านมันก็จะไม่มีวันได้นะครับท่านผู้ชมต่อให้เหลิมมันลงเองแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้ทีนี้ก็ช่างมันไปก่อนสำหรับข่าวนี้ Let it be ช่างกับมันไปเลยครับท่านโอ้ยวุ่นวายวกวนนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนตอนนี้เฮ้ยสถานการณ์น้ำท่วมนี่ก็ยังคงหนักหน่วงไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมตอนนี้น้ำท่วมเชียงรายครับท่านเกิดจากอะไรน้ำมาจากไหนชี้หนักสุดในรอบกว่าร้อยปีดรเสรีแต่ไม่ใช่วงมนทานะครับท่านผู้ชมดรเสรีครับท่านแต่ไม่ใช่วงมนเท่าวงมนทาแต่อย่างใดชี้น้ำท่วมเชียงรายนั้นเนี่ยเกิดจากฝนตกหนักต่อเนื่องค่าสิบวันน้ำแห้งแต่ต้องติดตามว่าเนี่ยจะมีพายุเข้ามาเสริมเพิ่มหรือไม่เพราะยังไม่ผ่านเดือนกันยายนแล้วก็เผยนะเนี่ยโอกาสน้ำท่วมใหญ่เหมือนปีห้าสี่ครับท่านน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อย่าไว้วางใจอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ต้องส่งแรงกายแรงใจนะครับท่านผู้ชมให้กับบรรดาผู้ประสบอุทกภัยอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะเป็นอย่างไรบ้างจ้าสำหรับปัญหาน้ำท่วมหลังจากวันพรุ่งนี้แถลงนโยบายเสร็จนะครับท่านผู้ชมสาวว่าน่าจะลงเลยถามลงอะไรจ้าเนี่ยลงมือนะครับท่านผู้ชมแก้วิกฤตอะไรประมาณนี้โดยภูมิธรรมเวชยชัยครับท่านปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีนะเนี่ยเผยพรุ่งนี้แพทองธารชินวัตรนายกอิงครับท่านเรียกประชุมรับมือน้ำท่วมทันทีหลังแถลงนโยบายเสร็จอะไรประมาณนี้แล้วก็เป็นอย่างไรต่อไปจ้าตามคาดนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่วันนี้ครับท่านเป็นวันที่เฮ้ยไม่ได้ไปทะเลเจอฉลามแต่มาสภาแล้วเจอเฉลิมนะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้ครับท่านมีการเลือกลองลองอะไรวะ รองประธานสภาโอ้ยกูจะไปมั่วอีกแล้วโดย ตามคาดครับท่านหลังจากที่พรรคก้าวไกลโดนยุบพรรคไปนะครับท่านผู้ชมหมออ๋องก็พ้นจากการเป็นรองประธานสภาไปด้วยตามคาดครับท่านพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานแล้วก็ภราดรปริศนานันทกุลเออปริศนานันทกุลครับท่านไร้คู่แข่งฉลุยนะเนี่ยนั่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งคนที่สองโดยได้มีนายอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจดูดพูดแล้วดอย ไม่ใช่ผิดพรรคว่ะอ๋อภูมิใจไทยนะครับท่านผู้ชมได้ลุกขึ้นยืน แล้วก็นั่งลงไม่ใช่ลุกขึ้นยืนเสนอชื่อนะเนี่ยพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานเป็นประธานสภาคนที่หนึ่งแล้วก็ใครต่อจะเนี่ยเลขาธิการเพื่อไทยนะครับท่านอะไรเทียนทองเทียนทองสักอย่างหนึ่งเนี่ยจำไม่ได้แล้วชื่อถามเป็นอะไรต่อจะเนี่ยได้เสนอชื่อภราดรปริศนานันทกุลครับท่านโอ้ยก็ตามคาดนะครับท่านผู้ชมตามคาดสำหรับผมหรือไม่ไม่ใช่ว่าตัวอักษรมาเป็นแบบนี้ก็เลยต้องอ่านตามนี้นะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้จะมีปัญหาคาราคาซังไหมเจ้าเนี่ยสำหรับเรื่องอะไรจ้าหมอว่าลงมาแล้วครับท่านร้องนะเนี่ยโอดควรกันเลยทีเดียวกกตไม่ค่อยสอบหน่อยได้ไหมสามสอบอะไรทักษิณชินวัตรครอบงำเพื่อไทยรัฐธรรมนูญศาลเนี่ยยุบพรรคหน่อยอะไรประมาณนี้ไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยอันนี้กระทบสุดารัตน์นะถามไม่กระทบยังไง ยุบพรรคหน่อยอะไรประมาณนี้พรรคหน่อยอย่าไปยุบนะเนี่ยถามทำไมโอ้โหอยู่แบบนี้ก็ตายซากแล้วนะครับท่านผู้ชมอะไรกันวะเนี่ยสสมีหกคนแล้วเป็นอย่างไรต่อจะมาร่วมรัฐบาลหมดเลยนะเนี่ยหน่อยอุตส่าห์ประกาศนะเนี่ยถ้าเกิดตัวมันเป็นนายกรัฐมนตรีจะสลายการเมืองสองขั้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเขาสลายให้เสร็จแล้วแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้ไอ้หน่อยก็ไล่ที่ยืนไปเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้ยถูกสมเพศเวทนาเหลือเกินกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมไอ้ที่เป็นโจทย์ของผมนี่ก็จะมีชวนหลีกภัยครับท่าน สุดารัตน์เกยุราพันธ์อะไรประมาณนี้ซึ่งผมก็ไม่เคยชอบขี้หน้ามันมานานแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ยังงงอยู่เพื่อไทยเอาไอ้ตัวนี้มาเป็นอะไรว่าหัวหน้าพรรคปีหกสองได้อย่างไรนั่นก็ช่างกับมันไปก่อนแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้ขณะนี้กำลังรับฟังข่าวที่ไหนนั้นขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน ไปก่อนแล้วนะสวัสดีจ้า